ตำรวจสั่งสำรวจทางม้าลายทั่วประเทศ พบ หนึ่งร้อยสิบ จุดเสี่ยงทางม้าลายในกทม เร่งแก้ไขติดตั้งไฟสัญญาณกดปุ่มคนข้าม และไม่ยกเลิกทางม้าลายหน้าโรงพยาบาลสถาบันโรคไตภูมิราชนครินทร์ จุดที่หมอกระต่ายถูกบิ๊กไบค์ตำรวจชนเสียชีวิต พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์ กิติประภัสร์ รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ประชุมร่วมกับผู้แทนกรุงเทพมหานคร ผู้แทนจากทางสภาวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย กระทรวงคมนาคม เพื่อหารือแนวทางการป้องกันแก้ไขปัญหาอุบัติเหตุบริเวณทางม้าลาย โดยให้มีการสำรวจทางม้าลายทั้งในเขตกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัด เพื่อปรับปรุงแก้ไข เบื้องต้นในพื้นที่กรุงเทพมหานครจำนวน สามพันสองร้อยแปดสิบ จุด แก้ไขโดยการติดตั้งสัญญาณไฟกระพริบแล้ว หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด จุด ติดตั้งไฟสัญญาณกดปุ่มคนข้าม สองร้อยยี่สิบหก จุด ทาพื้นทางม้าลายสีแดง สี่ร้อยสามสิบเอ็ด จุด พร้อมเร่งดำเนินการในการแก้ไขปัญหาจุดเสี่ยงอีก หนึ่งร้อยสิบ จุดโดยเร็วที่สุด มั่นใจว่าจะช่วยลดอุบัติเหตุคนข้ามทางม้าลายได้ รวมทั้งให้มีการปรับทางม้าลายนะคะ บริเวณหน้าโรงพยาบาลสถาบันไตรภูมิราชนครินทร์ จุดที่หมอกระต่ายถูกรถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์ของตำรวจพุ่งชนเสียชีวิต โดยจะขยายให้มีความกว้างเพิ่มหนึ่งเท่าจากปัจจุบัน ทาสีแดงบนพื้นผิวจราจรเพื่อสังเกตเห็นได้ชัดเจนในระยะไกล รวมทั้งติดตั้งสัญญาณไฟจราจรคนข้าม และติดตั้งกล้อง เอ ไอ ตรวจจับการกระทำผิดกฎจราจรด้วย